ก็สถานการณ์ครับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก็ยังพบผู้ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ ซึ่งวันนี้ก็มีผู้ป่วยรายใหม่ สองพันหนึ่งร้อยหนึ่ง ราย แล้วก็มีจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะ สิบเจ็ด รายด้วยกัน ก็มีคุณบี้ คุณกุ๊บกิ๊บนะครับ ได้ออกมาสมทบทุนซื้อของใส่รถพุ่มพวงครับ เนื่องในวันเกิดครบรอบ หนึ่ง ขวบของเป่าเป้ครับ จำนวนเงินเนี่ย หนึ่งแสน บาท เพื่อนำไปซื้ออาหารสดและอาหารสำเร็จรูปใส่รถพุ่มพวงไปแจกจ่าย ให้กับผู้ที่ประสบความยากลำ ยากลำบากในตอนนี้
ส่วนพี่เปิ้ล นาครค่ะได้ลงพื้นที่นำอาหารและข้าวของที่จำเป็นไปแจกจ่ายช่วยเหลือชุมชนบ่อนไก่ โดยระบุว่าเราจะแจกทุกวัน แจ้งขอรับความช่วยเหลือมาได้เลยนะครับ ที่ชุมชนบ่อนไก่ ของต้องวางและแขวนหน้าบ้าน เนื่องจาก เจ็ดสิบ ครัวเรือนมีคนเป็นโควิดและมีคนเสี่ยงสูงเยอะมาก คนที่เข้าไปแจกค่อนข้างกลัวมากๆนะ สู้ๆนะทุกคน ส่วนเก้า จิรายุกับแม่ก้อยก็ยังคงส่งน้ำใจอย่างต่อเนื่อง คราวนี้ร่วมกับวงแบดบาบูนและร้านขนมไทยนายหลังจัดขนม พร้อมกับอาหารยังชีพเกือบ หนึ่งพัน ชุดให้กับโรงพยาบาลบางละมุงพัทยา และส่งต่อให้กับโรงพยาบาลสนามเพื่อเป็นกำลังใจ และช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนจากโควิด เจ้าหน้าที่และบุคลากรทางการแพทย์
เราก็ทำเท่าที่เราทำได้แหละครับ ตามแบบเอ่อถ้ามีคนช่วยกันแบบหลายๆคนก็ก็ดีอ่ะมันก็จะได้แบบ เพราะว่าเราเองก็โดนผลกระทบมาเราก็เข้าใจขนาดว่าเรามีมีเงินมีอะไรแบบที่พอที่จะ
อืม
รับรับรับรองความแบบไอ้นั่นของเราได้ก็ก็ยังถือว่ามันก็ยัง ลำบากอยู่นะครับผมเพราะว่าเราก็รายได้มันก็ไม่ได้เหมือนเดิมอะไรเงี้ยแสดงว่ามันมีคนที่ลำบากกว่าเราอยากฝากให้คนอื่นที่แบบมีกำลังอะไรเงี้ยช่วยได้ก็
อืม อืม
ก็พยายามช่วยๆกันนะครับ หวังว่าจะเป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งที่ทำให้ แต่ละแบบคนที่เขาได้รับความช่วยเหลือมีกำลังใจด้วย แล้วก็ได้แบบมีอะไรกินแบบที่เขาช่วยให้เขาแบบรู้สึกดีขึ้นอะไรเงี้ย
ขอบคุณนะคะ
ครับ ได้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มาอัปเดตถึงด้านคนบันเทิงที่ติดเชื้อก่อนหน้านี้กันไปนะครับ มีสาวพลอยภัชครับ ทางต้นสังกัดได้ออกมาอัปเดตอาการ ว่าผลตรวจร่างกายปกติดีทุกอย่างครับ เชื้อในร่างกายไม่สามารถแพร่เชื้อได้แล้ว และทางคุณหมอก็อนุญาตให้พลอยภัชเดินทางกลับบ้านได้ พร้อมทำการกักตัวรวมถึงดูแลตัวเองต่อระยะหนึ่ง ตามคำแนะนำของแพทย์เพื่อความปลอดภัยครับ ด้านของหนุ่มเต้วิศรัตน์ครับ ก็ได้ออกมาอัปเดตอาการเช่นเดียวกันนะ ผ่านทาง Instagram เนี่ยก็บอกว่าเชื้อลงปอด แล้วก็ได้รับยาต้านไวรัสแล้ว มีผลข้างเคียงค่อนข้างมากเหมือนกัน อีกไม่นานก็น่าจะดีขึ้นครับ
ในส่วนของคุณพ่อคุณแม่ตรวจไม่พบเชื้อลงปอดก็เลยไม่มีอาการใดๆ อยู่ในการดูแลของคุณหมอ เอ็กซเรย์ดูอาการอย่างใกล้ชิด พร้อมขอบพระคุณทุกๆความห่วงใยที่มีให้ผมและครอบครัวนะครับ อาหนิง นิรุตติ์ นักแสดงอาวุโสวัย เจ็ดสิบสี่ ปี ได้ลงทะเบียนเพื่อเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ซึ่งอาหนิงจะได้รับการฉีด แอสตราเซเนกา ในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ที่สถาบันบำราศนราดูร เวลาบ่ายโมง โดยเป็นการเข้าฉีดตามการลงทะเบียนปกติ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueinsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueinsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ